สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอคอนสาร ประจำเดือนตุลาคม วันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกรุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารงานแบบบูรณาการ ระดับอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ เพื่อติดตามการขับเคลื่อนนโยบาย และข้อสั่งการเร่งด่วน วันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกรุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร ได้มอบหมายให้คณะครู กศน.อำเภอคอนสาร ส่งหนังสือประชาสัมพันธ์ รับสมัครนักศึกษา ให้กับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์ และลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา ณ เขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละตำบล อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพรกรุดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอคอนสาร ร่วมมอบถุงทานน้ำใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรี นายอำเภอคอนสาร เป็นประธาน พร้อมด้วยนางจำเรียงสวัสดิ์ศรี นายกกิ่งกาชาดอำเภอคอนสาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอคอนสาร เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.คอนสาร เจ้าหน้าที่ปกครอง สมาชิกอส กำนันผู้ใหญ่บ้าน และจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ บ้านห้วยแล้ง ตำบลทุ่งนาเลา อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร นำโดยนางชลีพรกรุดทอง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอคอนสาร นำส่งหนังสือประชาสัมพันธ์ รับสมัครนักศึกษา ให้กับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์ และลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา ณ บ้านห้วยขี้ตม หมู่สาม ตำบลทุ่งพระ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร นำโดยนางชลีพร กรุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอคอนสาร เข้ารับชมการจัดตั้งศูนย์การช่วยเหลือประชาชน กศน.ช่วยเหลือประชาชน และกิจกรรม กศน.จิตอาสา ซ่อมสร้างล้างใหม่ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วย นายวัลลภ สงวนนาม เลขาธิการกศน.และนายปรเมศวร สิริรัตน์ รองเลขาธิการกศน.ผ่านระบบ Zoom Cloud Meetings และถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live อี ที วี Channel วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอคอนสาร โดยนางชลีพร กรุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอคอนสาร เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรี นายอำเภอคอนสาร เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยปลัดอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการโรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ หอประชุมอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางชลีพรกรุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร มอบหมายให้คณะครู กศน.อำเภอคอนสาร วางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าที่ว่าการอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางชลีพรกรุดทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนสาร คณะกรรมการสถานศึกษา ครูและบุคลากร ร่วมกันทำบุญเลี้ยงเพลพระ ณ กศน.อำเภอคอนสาร
ลงพื้นที่หานักศึกษา เพื่อนำมาลงทะเบียนเรียน ผู้คนสิได้อ่านเขียนเป็นทุกคน อ้ายครูกศน เฮ็ดงานประจำตำบล ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการศึกษา อ้ายเป็นครูมาดน แต่ก็ยังบ่โดนจักทีเฮ็ดงานมาก็หลายปีบ่มี ผู้สาว